คือถ้าหูฟังดีจะฟังแล้วรู้ตำแหน่งเลยอะตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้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 ปั๊บ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เมาส์ดีด้วยไงเออประเด็นคือเมาส์ดีด้วยเลย one tap เลย ขวาหนึ่งซ้ายข้างหน้าหนึ่ง โอ้โหเนียนเลยกิฟเนียนกิฟ ตรงนี้หนึ่งตัว นี่ตรงนี้ตรงตัว วันนี้ผมมีเมาส์ Glorious Model O Wireless Gaming Mouse เมาส์ไร้สาย Gaming ขั้นเทพมีรูด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหูฟัง Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ แบรนด์เทพจากเยอรมันมีชิปเสียง DECM ในตัวปรับแต่ง driver มาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะว้าวซ่าสุดเจ๋งเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานจะเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์ ให้กันด้วยนะครับ มาลองแกะกันดูนะ เอา เมา เมาหาย นี่ครับผมแกะมาใช้แล้วนะทุกคนโอ้ใครจะอดใจไหวของดีขนาดนี้ นะมันเป็นเมาส์ไวเลสนะครับนี่ผมเสียบชาร์จแบตไว้อยู่ นี่เป็นสายชาร์จนะครับสามารถเอาสายชาร์จต่อเข้ากับตัวรับสัญญาณ wireless ได้ส่วนเมาส์ออกแบบให้เป็นรูรังผึ้งนะครับทำให้น้ำหนักเบามากนะครับเพียงหกสิบเก้ากรัมเท่านั้นเองมีปุ่มการใช้งานให้ใช้ถึงหกปุ่มแล้วก็ซอฟต์แวร์ของเขามีความละเอียดสูงนะครับมี ดี พี ไอ ให้ปรับใช้งานเยอะมากรูปร่างสวยหน้าตาดีเหมือนคนใช้งาน มาต่อกันที่หูฟังนะครับ Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม เยี่ยม โอ้ สีส้มสวยอะ ถอดต่อหูฟังได้ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและสามารถปรับโหมดได้ยินเสียงรอบข้างได้ด้วย สายที่เขาให้มานะครับจะมีสองสายนะครับสองแบบนะแล้วก็จะมีสาย สามจุดห้า เนาะแล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับความยาวสายก็ สองจุดสี่ เมตรเลยทีเดียว ยาวมากโอเคไปเล่นเกมกันนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะ ลองเทสทั้งหูฟังทั้งเมาส์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
Deathmatch. Warm up.
<laughs> โอ้ โอ้ one tap ทางซ้าย ซ้ายนี้ปั๊บเจอ นี่ไงทุกคน เทสเสียงนะครับฟังเสียงเท้า ตรงนี้หนึ่งตัว โอ้โหยิงไม่ทัน คือถ้าหูฟังดีจะฟังแล้วรู้ตำแหน่งเลยอะตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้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 ปั๊บ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เมาส์ดีด้วยไงเออประเด็นคือเมาส์ดีด้วยเลย one tap เลย ขวาหนึ่งซ้ายข้างหน้าหนึ่ง โอ้โหเนียนเลยกิฟเนียนกิฟ ตรงนี้หนึ่งตัว นี่ตรงนี้ตรงตัวเฮ้ยโหตรงนั้นยิงก่อน เฮ้ยข้างหน้าคือย่องมานะครับที่มันยิงผมตายเออตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะตรงนี้ตัวหนึ่งกระโดดมาละ นี่ เล็งกูเล็งรอผมอยู่ตรงนี้แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ ไม่เล็งรอว่ะ โอ้โหของดี
I'm no doctor, but I can patch a bullet hole or two.
ของดี ฮ่าฮ่า
Let me know if you need healing. Fight. Don't give them ground.
ขวาหนึ่งเอ่อซ้ายหนึ่ง ข้างหน้าไม่มี โอเคขวาหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง มาเซลูกพ่อโอ้โหไม่เดินว่ะตรงนี้ข้างหน้าหนึ่งละข้างหน้าหนึ่งละ แต่ข้างหน้าไปที่อื่นครับ เงียบมากมาเอ้ยเอ้ยโอเคขวาย่องมาผมเลยไม่ได้ยินนะตรงนี้ย่องมา เอ่อน่าจะเล็งอยู่หรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้หนึ่งต
Here.
รงนี้หนึ่งตัวเดี๋ยวรอเขาโผล่ โอ้โหหลายทางเลยทีนี้ สับสนแล้วสับสนแล้วโอ้โหหลายทางครับ <laughs> สับสนข้างหน้าหนึ่งโอ้ยไม่ทัน มามามาลุยเดี๋ยวลุย โอ้โหเมาส์มันดีเมาส์มันดี
That's three.
รายละเอียดของเมาส์ Glorious Model โอ ทู Wireless นะครับรองรับการใช้งานไร้สายได้ต่อเนื่องถึง เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง อัปเกรดเซ็นเซอร์และสวิตช์รุ่นใหม่ล่าสุด ยกระดับความแม่นยำที่สมบูรณ์แบบของเซ็นเซอร์ บี เอ เอ็ม เอฟ สองจุดศูนย์ ใช้งานได้ทั้งแบบไร้สายและมีสาย ใช้งานไร้สายได้ สอง รูปแบบทั้ง Wireless สองจุดสี่ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง มี Dongle Adapter ช่วยร่นระยะการรับส่งสัญญาณ เป็นเมาส์ไร้สายที่คุ้มค่าที่สุดแล้วในตลาดตอนนี้นะทุกคน ทิศทางดีก็จะบอกรู้หมด ซ้ายอีกหนึ่งตัว เอาเลยแล้วกัน ขวาหนึ่ง ข้างหน้าหนึ่ง โอ้โห ข้างหน้าไม่ได้ยินนะ มันไกลไปเมื่อกี้ นี้หนึ่งตัว ไม่เดิน ข้างหน้าผมออฟเหรอ โอ้ วางเป้าไม่ดีเมื่อกี้ เฮ้ย มันเดินไปหาผมละ โอ้ย Beyerdynamic เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ มีการเน้นเพิ่มเบสมากขึ้น ในตัวหูฟังมีชิปเสียงของตัวเองนะครับ ทำให้ได้ยินรายละเอียดเสียงต่างๆชัดเจนขึ้น โดยไม่ต้องต่อ sound card เพิ่มเลย ก็คือตัวจบเลยนะ สำหรับคนที่ไม่มี sound card นั่นเองนะครับ เสียบต่อ ยู เอส บี ปุ๊บจบเลย ฟังเพลงเพราะเล่นเกมมันเลย การฟังเสียงเป็นสิ่งสำคัญมากในการเล่นเกมนี้นะครับผม อืม คือถ้าคุณแบบ ไม่ฟังเสียงดีๆ คุณก็จะไม่รู้ตำแหน่งเลย เพราะเกมนี้มันเป็นเกมแบบแท็กติกด้วยนะ ไม่ใช่แบบวิ่งใส่ยิง กันอย่างเดียว นะครับ แม่นอย่างเดียวไม่ไม่ได้เนาะ มันต้องมีชั้นเชิงในการเล่นด้วย เก็บเลือดหน่อย โอ้โห โบ๊ะบ้ามาก
Killed their omen.
<laughs> จะมาตุ๋ยเราอะ เรารู้นะแกจะตุ๋ยเราอะ โอ๊ะ
โอเคก็มาปิดคลิปกันด้วยการใช้เสียงจากไมค์หูฟังกันนะครับผม อ่า ตัวนี้ Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ เอ่อ เสียงดีกระหึ่มมากนะครับ ไม่ต้องใช้ sound card ไม่ต้องใช้อะไรเลยตามที่เขาบอกจริงๆเลยนะครับ แต่ต้องต่อด้วย เอ่อ ยู เอส บี นะจะได้ เอ่อ เขาเรียกอะไรประสิทธิภาพที่เต็มนะครับผม อ่า เต็มที่นะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าแจ่มนะครับ หูฟังตัวนี้แจ่ม เสียงดีมาก ชัดเจนเบสกระหึ่ม ส่วนเมาส์เนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับ เมาส์เทพนะครับ เบา น้ำหนักเบา แล้วก็รู้สึกว่ามันเซ็นเซอร์มันดีอะนะครับ มันละเอียด ผมก็พูดไม่ถูกอะเออ แต่ใช้งานดี ยิง ยิงคมอะนะครับผมนะ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ทั้งหูฟัง Beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็เมาส์ Glorious Model O ทู Wireless นะครับผม ถ้าใครสนใจสินค้าทั้งสองชิ้นเนี่ย สามารถดูที่รายละเอียดด้านล่างเลยนะครับ เขามีให้ทดสอบสินค้าที่ใกล้บ้านด้วยนะครับ เออ กดที่รายละเอียดด้านล่างได้เลย นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทแบรนด์ Identity and Innovation จำกัดนะครับ อ่ะ เออ ลืมบอกราคา อันนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับ